แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า หายหน้าจากป่าไป 2 เดือน มาสำรวจป่า ดูเห็ดหูหนูหน้าหนาวพี่น้อง พูดเลย ดูดิ ฉันไม่ได้มาเก็บ 2 เดือน นางขึ้นเต็มเลยอะ นี่ ฝั่งนี้ไม่เห็น นี่จ้ะ ดูนางขึ้นเต็มเลย สวยมากเลยพี่น้อง ฉันไม่ได้มา 2 เดือน แต่แก่มาก แต่เราไปล้างเดี๋ยวเขาก็บานสวยพี่น้องจ๋า ถ้าโดนฝนเนี่ย โหย บานฉ่ำ อันนี้เขาจะออกแห้งๆ แต่เราไปแช่น้ำได้ โอ้ เต็มเลยอะ นี่ ไม่มีใครมาเก็บนาง เพราะว่าค่อยกลับเมืองไทยนะพี่น้องจ๋าเนี่ย นี่ฉันกลับเมืองไทย ขึ้นเต็มเลย เก็บเลยจ้ะ เก็บแล้วไปล้างน้ำ ไปแช่น้ำ เดี๋ยวเขาก็สวย สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีในป่าอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้พามาเก็บเห็ดหูหนูพี่น้องด้วย สวยงามมากเลยจ้ะ นี่ ฉันบ่อยู่ 2 เดือน บ่มีไผมาเก็บเลยจ้ะพี่น้อง เก็บเลยจ้ะ เก็บเลย นี่ถุงมือ บ่มีไผมาเก็บ ไปเมืองไทย 2 เดือนพี่น้องจ๋า กลับมาเขายังรอเราอยู่ งามเลยพี่น้องจ๋า โอ้ ดูดอกบักใหญ่เลยจ้ะ เก็บ เก็บ ไม่คิดว่าสิมีดอกพี่น้อง แต่เราโชคดีเพราะเขายังรอเรา โอ้ งามมากเลย ตอนนี้มันบ่สูงพี่น้องจ๋า นั่งเก็บได้จ้ะ ดูดิ บานเต็มที่เลย ไปล้างอีกก็บานอีก โอ้โห สวย ไอ้ดอกนี่ อันใหญ่เลย กำลังงาม โชคดีจังเลย ดูดิ เห็ดหูหนูยักษ์ อันนี้พี่น้องจ๋า เราไปล้าง เดี๋ยวเขาก็บาน นี่ เขา ไอ้ที่ดำๆ คือเขาบ่ถืกฝนพี่น้อง เขาก็จะ ถ้าไม่โดนฝน เขาก็จะแห้ง ติดขอน แต่เผอิญเมื่อวาน อย่างเงี้ยกำลังสวยเลยเนี่ย เพราะว่าอันนี้เขาไม่โดนแดด เขาก็เลยแบบตึงสวยจ้ะ บานทุกดอกเลย 2 เดือนเขายังรอค่อยอยู่ ใหญ่ อย่างเงี้ยดำๆ เราก็ไปล้าง ใช้ได้อยู่ นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เด้อพี่น้องจ๋า กำลังดีจ้ะ ใส่เสื้อแขนยาว ออกมา มันก็บ่หนาวปานใด เพราะบ่มีฝน เมื่อวานนี่บ่แม่นฝน อายละอองอะพี่น้อง แห้งๆ แบบนี้เราก็ไปล้างแช่ เนี่ย อย่างเงี้ย ก็ได้อยู่นะ เนี่ย เนี่ย ฉันเก็บนะจ๊ะเนี่ย เขาเริ่มจะแห้งติด ถ้าฝนตกนี่สวย เห็ดหูหนูยักษ์ โอ้ย พูดออก บอกไม่หนาว เว้าพี่อายออกเลยพี่น้อง ควันออกเลยจ้ะ ต้นนี้กินได้ทั้งปีทั้งชาติเลย เก็บกินทั้งชาติเลยตอนเนี้ยพี่น้อง ดูดิ โอ้โห ใหญ่มาก สวยอะ โอ้ อย่างเงี้ย แล้วก็ไปแช่ เดี๋ยวเขาก็บวม โอ้ย แป๊บเดียว ดูดิ ได้เยอะมากเลยอะ เก็บขอนเดียวเองนะเนี่ย เก็บเนี่ยพี่น้องจ๋า เก็บแค่ต้นเดียวนะเนี่ย ดูช่อนี้ ว้าว สุดยอดเลยอะ จ้า ดูบรรยากาศป่าหน้าหนาวพี่น้องจ๋า ไม่มีต้นไม้ เอ้ย ไม่มีใบไม้เลย เนี่ย บรรยากาศป่าเห็ดหน้าหนาว ใบไม้ก็ไม่มี แต่หน้าร้อนนี่จะเขียวสวย อีก ได้เก็บอีกขอนนึง โชคดีจังเลย เจอเห็ด เก็บแป๊บเดียวได้ 2 โลอยู่มั้งพี่น้อง หนีร้อนมาพึ่งหนาว <laughs> โอ้โห ดู สวยงามมาก นี่ โอ้ อยู่สูงๆ นะ เอาถึงไหมเนี่ย เอาไม่ถึง ปล่อยเขา แป๊บเดียว ดูสิจ้านี่ เยอะมาก ร่วงแล้วเกะไปไหน พอแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาเดินสำรวจป่าแป๊บหนึ่ง วันนี้เป็นวันหยุดจ้ะพี่น้องจ๋า มันเป็นป่าใกล้บ้าน ฉันก็เลยย่างมาสำรวจ นี่ฉันก็ได้เห็ดจริงๆ ด้วย นี่จ้ะ นี่คือเห็ดหูหนูจ้ะพี่น้อง เยอะมากเลยเนี่ย เก็บแป๊บเดียวเองจ้ะ 2 เดือน ไม่มีใครมาเก็บเลย เพราะไม่มีใครรู้ว่ามีเห็ดอยู่ตรงนี้พี่น้องจ๋า เย้ ได้เห็ดหูหนูไปกินแล้ว มาเดินแป๊บเดียวเองนะเนี่ย บ่ไกลบ้านเลยจ้ะพี่น้อง เป็นวันหยุดก็เลยย่างมาสำรวจป่า สูดบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศนะ ในป่า บรรยากาศหน้าหนาวพี่น้องจ๋า นี่แหละ บ่มีใบไม้เลยจ้ะ โล่งโปร่งเลยจ้ะ โล่งดีคัก ดีวันนี้ฝนบ่ตกบ่ริน บ่มีลม เข้ามาได้ ถ้าเกิดมีลมพี่น้องจ๋า มีลมแฮงๆ เขาบ่ให้เข้าป่าพี่น้องจ๋า เพราะว่าต้นไม้มันสิ ต้นไม้มันสิพลอย มันสิหักโค่นลงมาทับหัวเลยพี่น้อง คนเยอรมันเขาถ้าฝนมีลม เขาไม่เข้าป่าจ้ะ เพราะใบไม้มันสิพลอย เนี่ย ดูบรรยากาศ บรรยากาศในป่าไม่มีใบไม้ แต่ยังมีเห็ดหูหนูให้เราเก็บ โชคดี นั่นไง ต้นไม้หักหลายต้นเลย นี่แหละพี่น้อง หน้านี้ใบไม้มันก็สิพลอย มันสิบ่แข็งแรง ถ้ามีลมแน่พี่น้องจ๋า ต้นไม้ก็สิหัก นั่นหักไปแล้วต้นหนึ่ง อันตราย แต่โชคดีวันนี้ไม่มีแดด เอ้ย ไม่มีลมจ้ะ สำรวจสู่บรรยากาศ ดูหมอก ข้างหลังมีแต่หมอก เนี่ย คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อจ้า